สำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ พระศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอเชิญท่านที่มีลูกชายหลานชาย หรือลูกสาวหลานสาว ส่งเข้าร่วมบรรพชา ในโครงการบรรพชาสามเณรและศีลจารินีภาคฤดูร้อน ณศูนย์ปฏิบัติธรรม ต้นบุญลานโพ วัดป่าลานโพ ตำบลตาลคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เปิดโครงการ 30 มีนาคม ถึง 9 เมษายน 2558 นี้ ร่วมบรรพชาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมรับการอบรมเจริญจิตภาวนา ปลูกฝังขัดเกลาจิตใจ ให้เยาวชนได้ซึมซับคุณธรรม จริยธรรม และธรรมของการครองตนในสังคมอย่างมีคุณค่า และสง่างาม จึงนับเป็นโอกาสอันดีสำหรับท่านที่มีลูกชายหลานชาย หรือลูกสาวหลานสาวที่จะได้ส่งเข้ารับสิ่งดีๆ ปรับทัศนคติและค่านิยมที่พึงประสงค์ให้แก่ลูกหลานด้วยการนำเข้าโครงการบรรพชาสามเณรและศีลจารินีภาคฤดูร้อนประจำปี ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมต้นบุญลานโพตำบลตาลคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ระหว่างวันที่ 30 มีนาคมถึง 9 เมษายน 2558 นี้สนใจสมัครร่วมโครงการได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 29 มีนาคม หลักฐานการสมัครสำเนาทะเบียนบ้าน รูปถ่าย 1 นิ้วครึ่ง หรือ 2 นิ้ว 1 รูป สมัครด่วนที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมต้นบุญลานโพ น้ำใจเพียงหนึ่งหยดช่วยลดปัญหาเยาวชน ขอเชิญพี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพสมณบริขารเจ้าภาพถวายน้ำปานะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเจ้าภาพถวายทุนการศึกษาและเจ้าภาพอื่นๆตามกำลังศรัทธาติดต่อแจ้งความจำนงจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ท่านพระมหาธนกิจกิติเมธีโทร 096 598 7855 096 598 7855 เปิดรับสายทานศรัทธาจากสาธุชนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าลืม หน้าร้อนปีนี้ฝากลูกไว้กับพระเป็นสามเณรใจสิงบวชจริงปริยัติจริงปฏิบัติจริงปฏิบัติจริงปฏิบัติจริง
หมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายน้อยคนที่ไปถึงฝั่งพระนิพพาน กิเลสเป็นบริวารมาคัดค้านไม่ให้เราไป คนที่เพียรประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในธรรมตรัสไว้ บ่วงแห่งมัจจุมากมายก้าวข้ามได้โดยไม่ยากธรรม